นารันบ้วนน้ำลงพื้นเสร็จแล้วนารันต้องทำยังไงครับ
ทัด
เช็ด เออเช็ด เช็ดเลย ไปเอาผ้าเช็ดเลยครับ
โดย พอแท็กโดย
ให้แห้งทุกจุดเลยนะครับ นี่ยังมีอยู่เลยเนี่ย ยังไม่หมดน้ำเช็ดให้แห้งไม่งั้นเดี๋ยวลื่นนะครับ ถูทั่วๆเลย ถูกกว้างๆเลย อ่ะแล้วไปทิ้งขยะ
นี่ครับ
แล้วมาเอา เอ่อ เว้นแหนบไปทิ้ง ไปเก็บ อ่าโอเค เว้นแหนบไปเก็บ เบบี้ไว้ไปเก็บ เก็บครับ
ดูดูดู
เก็บที่ไหนนะ
ฟังครับ
ไม่ได้ทิ้ง เก็บ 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 ทิ้ง ไม่ได้ทิ้ง เก็บ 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 เอามาเก็บ